สวยอยู่นะครับ น้ำสวยเลย โอเคครับผม ลุยครับ เที่ยวมึงแลไปใส่วะ สวัสดีคุณผู้ชมแล้วก็พี่น้องทุกท่านนะครับผม วันนี้มาขึ้นผึ้งต้นนี้นะครับ เกือบลืมแล้วครับต้นนี้ <laughs> ผมเคยตีไว้ช่วงหลังปีใหม่นะครับผม นึกว่าเขาล้างไปแล้วนะครับ แต่ว่ามีคนมาดูแล้วเขาบอกว่ายังอยู่นะครับผมก็เลยให้มาขึ้นครับ พี่น้องวันนี้ว่าไม่รู้ว่าจะ มาไล่ผึ้งหรือว่าจะ <laughs> มาตีผึ้งหรือมาไล่ผึ้งก็ไม่รู้นะครับผม เดี๋ยวไปลุ้นน้ำหวานนะครับ ว่าจะมีไหมถ้ามีก็คงต้องหยอดรังแล้วมั้ง <laughs> ตัวอ่อนไม่น่าจะมีแล้วครับผม เพราะว่านานแล้วฮะ ผมมาขึ้นช่วงวันที่6 มกราคมนะครับ ช่วงหลังปีใหม่ น่าจะเป็น EP ที่เท่าไหร่30 33หรือเปล่าไม่รู้นะจำไม่ได้แล้ว เดี๋ยวให้ดูรังผึ้งนะครับผม นู่นครับอยู่ข้างบนนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนอีกทีนะครับ นี่เป็นผึ้งต้นบางแงวนั่นแหละครับ พี่น้องก็จำกันได้เนาะถ้าใครที่เคยดู โอเค ไปดูข้างบนอีกทีนึงครับ โอ้ ข้างไงเถอะวะ คุบก็บ่ค่อยจะมีควัน ไม่ขอตัดหมดเลยนะครับพี่น้อง ว่าแก่แล้วให้เขาย้ายเข้าไปอยู่ในป่าใหญ่นะครับ นี่อยู่ในบ้านนะครับ โอ้ยังมีตัวอ่อนครับผม โอ้ นี่ครับเห็นครับ โอ้หัวน้ำก็สวยอยู่ครับพี่น้องพอได้อยู่ ตั้งกล้องแป๊บนึง ว่าคือพอยจูตั้งแต่เตรียม อย่าบอกอย่าให้มันลงไหม โอ้โห ดุครับพี่น้อง ดุครับผมดุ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  ต้องใส่ควันครับผม โอ้โดนเลยดุแล้วครับพี่น้อง ดุจัดเลย ดุครับต้องรีบตัดเลยครับดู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  โอ้หายเว้ยหายเว้ย หายเถอะวะ ข้างล่างโดนเยอะข้างบนก็โดนครับพี่น้อง โอ้อันตรายมาก ดุจัดดุจัด อ่ะ อย่างดุเลยพี่น้องเลย ไปไหนวะ อย่างดูเลยพี่น้องเลย โอ้ หายแท้ โอ้ เฮ้ย ตกอีกโอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ โอ้แย่แล้วครับพี่น้องทำไมมาดุจังเลย โอ้ยตอดงอน ดุครับ ผึ้งในบ้านมันดุจังเลย ควันหน่อยพี่น้องไม่ไหวแล้ว ต้องลงไปเอาถุงนะพี่น้องถุงหล่น โอ้ ถุงก็ด้านหล่น ยัง ตอดคักตอดว่าเถอะวะ โอ้โห ตัวเนี้ย โอ้ นี่ครับก่อนหัวน้ำนะครับพี่น้อง ว้าย ให้ ให้ครับให้ ต้องรีบตัดหัวน้ำนะครับพึ่งดุ เที่ยวมึงเรียไปใส่วะ โอ้โหย ให้แต่ว่า โอ้ตัวลงหน่อยเด้อเพราะว่าดุมาก <laughs> ไม่ไหวแล้ว โอ้ยอย่างหายเลยเตรียมเลย อย่างหายเลยวะ ได้แม่มาอย่างหลายเลย โอ้ ทำผึ้งคาตัวแล้วครับตรงนี้ ไว้ละ มันลงบ่นั่น โดนบ่ แบ่งกันโดนเนี่ยดีละ ถือราคา20เหรอ ราคา20เหรอ บ่ ตัดหัวหน้ามันแล้วก็แล้วดอก ตั้งก็อยู่นี่เราตัดแล้วล่ะ เอ้ยวะรูปอะไรนี่ โอ้ยขาดปะวะ มาดู โอ้ หมดจับ ไอ้หัวไอ้หัว เดี๋ยวเราออกมาเด้อ ฟังผีเด้อเตรียม ฟังผีเด้อ ฟังผีไปกวนเขาบ่ ตัวลงเยอะหน่อยเด้อพี่น้อง ไม่ไหวแล้วมันตอด จะไปออกข้างล่างครับตัว ฮะ ตอนสุดท้ายแล้วครับผม โอ้โห ได้ไหม โอ้ แจ่มเลย โอ้ อันนี้ก้อนที่สองนะครับก้อนแรกไม่ได้ให้ดูด้วยพี่น้อง เพราะมันต่อย โอเค เยี่ยม อู้หักเลย ถุงขาดบ่วะ นักตึงด่างตึงอันนี้แล้วเต็มถุงอยู่กูรู้อยู่ ด้วย นักด่างมันที อู้
โอ้เสือกยังหวังบ้านนี่หลายพ่อ
เสือกว่าขาแหวงเสือกบ่ขาดอกแต่ว่าหูมันนี่ที
มันจุกได้ด้วย
จุ่มบ่ได้เต็ม
เขาไปอาบน้ำมาใหม่แล้ว
โอ้ไปหอนเฮือนบ่นะ
มันไปอยู่ให้เขาเนี่ย หมดนอน
มันไปหอนเฮือนพุ่น
แล้ว ปิดเสือไปเลย
โอเคครับพี่น้องเรียบร้อยนะครับผม โดนไปเยอะเหมือนกันครับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวส่ง ถุงลงข้างล่างก่อนครับ <laughs> โอเคพี่น้องครับ
ไปนำต่ออยู่เงี้ยเขาสองแม่
<laughs> กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยครับ โอ้โดนกันทั่วหน้าครับผมก็โดนเยอะครับ
ขณะเขาขี่รถเดือดเลย
มุดต่อยตรงเนี่ยตรงคอตรงหลังนะครับผมมือก็โดนบวมอยู่ คนที่ไปด้วยก็น่วมครับพี่น้อง วิ่ง <laughs> เรียนหัวซักเลยดิเรียนนอนเหือเลยดิ
ผมบอกว่าแล้วตามมึง อยู่บนทั่ว
<laughs> โอเคเดี๋ยวให้ดูน้ำหวานนะครับ เดี๋ยวดูน้ำหวานนะครับพี่น้อง อันนี้
3 โลเก้าแล้วนะ
แผ่นที่ตัดทีหลังนะครับ อ๋อ นี่นะครับ
อุ้ยอลังการเดี๋ยววะ
3 จุด เกือบถึง4 โลครับพี่น้อง 3.8 กว่า เดี๋ยวดูอีกชิ้นหนึ่งนะครับ โอ้ย สองชิ้นนะครับพี่น้อง นี่ชิ้นที่สองโอ้ชิ้นนี้หนัก อาย โอ้ชิ้นนี้เท่าไหร่
6 โลขีด10 โลพอดี
โอ้โหพี่น้อง6 กิโลกับ เกือบ2 ขีดนะครับพี่น้อง นะฮะ โอ้มีตัวหน่อยนะ เดี๋ยวค่อยเอาตัวออกครับพี่น้อง โอ้แสดงว่ารังนี้ได้10 กิโลนะครับพี่น้องผ่านครับ โอเค โอ้แจ่มเลย สรุปแล้ว น้ำหวานได้10 กิโลครับพี่น้อง โอ้โห สุดยอดเลยทางนี้ เป็นผึ้งที่ผมตัดไว้ช่วงหลังปีใหม่นะครับนึกว่าล้างไปแล้ว <laughs> โอเค ได้ขึ้นรอบสองครับ ปรากฏว่าอย่างนี้เลยครับพี่น้องแต่ว่าดุมากเลยเนี่ย
หาผัวเปลี่ยนยากด้วยพี่น้อง
เต็มคอเลย
เฮ้ยมึงมีมิมบ่
อย่างจำเลย โอเค
มีปีเดียวมีพ่อทั้ง
สรุปแล้วรวมได้10 กิโลนะครับพี่น้อง รังแรกในรอบปีครับผม
มึงได้เพิ่งหลายบ่ปีนี้
ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับผม